ดูกเนาะ วันนี้ยายหนูมีนัดเรื่องเอ่อการตรวจ สแกนนะคะเข้าเครื่องสแกน หาผลของเอ่อความหนาแน่นของมวลกระดูกนะคะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย เอ่อพวกเราเนี่ย ควรที่จะมีการตรวจบ้างนะคะเพื่อนๆ สมควรที่จะมีการตรวจบ้าง เราจะชะล่าใจไม่ได้เลยนะคะแล้วก็ถ้าเราตรวจพบว่าเรามี เอ่อเป็นกระดูกพรุนนะคะเป็นโรคกระดูกกระดูกพรุนเนี่ยเราก็กินยาได้นะคะหมอก็มียามาให้กิน ก็คือเอ่ออาจจะเสริมสร้างความแข็งแรงให้กับมวลกระดูกอะไรประมาณแบบนี้นะยายหนูยังไม่ได้ไป เอ่อยังไม่ได้ไปอ่าน เอ่อ บทความหรือว่า รายละเอียดผลดีผลเสีย ของมวลกระดูกอันนี้นะของการเป็นโรคกระดูกพรุนหรืออะไรยายหนูยังไม่ได้ไปอ่าน นะคะแต่ก็ เอ่อพอมีความรู้อยู่บ้างนั่นแหละเลือกถ้าพูดถึงเราไปหกล้มเราไป เอ่อ แข้งขาหักคือกระดูกเปราะบาง เอ่อเกินไปอะไรอย่างเนี้ยนะก็ ต้องเอ่อเขาเรียกอะไรล่ะ อาจจะอยู่ในขั้นในข่ายของ คนที่มีเอ่อ มวลกระดูกที่ไม่แข็งแรงไม่แน่นนะคะไม่แน่นพอแต่ยายหนูเชื่อว่ายายหนูเองเนี่ย มีมวลกระดูกแข็งแรงแน่นอน <laughs> คือฟันธงเลยนะเพราะว่าเป็นคนที่ออกกำลังกายที่ใช้แรงงานไม่ใช่ออกกำลังกายในฟิตเนสนะคะคำว่าออกกำลังกายของยายหนูเนี่ยนะก็คือเป็นการออกกำลังกายที่ ใช้แรงกายนะคะใช้แรงกายใช้กล้ามเนื้อ ก็คือเป็นคนจนเนาะสาวน้ำขึ้นจากบ่อหาบน้ำมาบ้านนะคะแล้วก็ต้องยก น้ำเทใส่โอ่งนะซักผ้ารีดผ้าซักผ้าด้วยมือเนาะสมัยก่อนนี้ ซักผ้ารีดผ้าแล้วก็ เอ่อเป็นแม่ค้าหาบขนมถ้วยขายในตลาดนะคะซึ่งหนักทั้งไปแล้วก็กลับ เพราะว่าเราต้องหาบถ้วยเปล่ากลับมาด้วยนะคะ เอ่อแล้วก็มี อะไรหลายๆอย่างนะก็คือเป็นคนที่มีฐานะ เอ่อไม่ใช่ค่อนข้างยากจนแต่ว่าค่อนข้าง ปานกลางค่อนข้างจนเอ๊ะจะพูดยังไงดีนะ ปานกลางแต่ค่อนข้างจนเอาอย่างนั้นดีกว่านะครับไม่ถึงขนาดกับว่าอดอดอยากอยากนะไม่เคยถึงขนาดนั้น เพียงแต่ว่าชักหน้าไม่ถึงหลังนะใช่ <laughs> ใช้คำว่าชักหน้าไม่ถึงหลังดีกว่านะคะ แล้วทีนี้พอโตมายายหนูก็ยังทำงาน ที่มันเป็นงานหนักอะที่คิดว่าตัวเองคือมันเป็นงานหนักของเราอะนะคะอ้าว เดี๋ยวโทรหาน้องเบนแป๊บหนึ่ง ออกมาลูกออกมา
ค่ะ
ก็ไปเขาก็ถามประวัตินะคะในในว่าเราเนี่ยเคยล้มไหม เคยนู่นนี่นั่นไหมเคยเอ่อ สูบบุหรี่หรือเปล่าดื่มเหล้าไหม อะไรอย่างเงี้ยก็ถามเป็นเบสิกพื้นฐานทั่วๆไปนะ ก่อนที่เขาจะทำการเอ่อเข้าเครื่องสแกนเอ่อเครื่องสแกนก็จะเป็นเตียง เตียงที่ปูพื้นด้วยเอ่อ เหมือนกับหนังหรือผ้ายาง น่าจะเป็นหนังคล้ายๆกับ เตียงโรงพยาบาลทั่วๆไป ไม่เห็นบัตรดีย่าเลย
น่าเตียง
เป็นเตียงเอ่อเหมือนโรงพยาบาลทั่วๆไปเราก็ขึ้นไปนอนแล้วเขาก็จะมีตัวที่จะสแกนเราเนี่ย เหมือนเป็นเอ่ออยู่ข้างบนเนาะมันเป็น เอ่อเหมือนเป็นโคมไฟอะไรประมาณอย่างเงี้ยส่องอยู่ข้างบน เอ่อซึ่งเราก็ไปเอนกายนอนลงไปบนเตียงนะคะแล้วก็เขาก็จะบอกว่า ให้เราเนี่ยเอา เหยียดขาตรงเหยียดแขนตรงแล้วก็ เอ่อคุยได้นะหายใจปกติ เอาอ่าเป็นกล่องสามเหลี่ยมมาวางไว้ที่ปลายเท้าเราแล้วก็ให้เรา เอาเอาเท้าเราเนี่ย เอ่อซึ่งตอนเรานอนปกติเหยียดขาลงไปเนี่ย สัญญาณหาย ซึ่งตอนเรานอนปกติเนี่ยเรา เอ่อ จะเหยียดขาตรงใช่ไหมแล้วเขาก็ให้เราเอาปลายเท้าของเราเนี่ยเข้าหากันเหมือนนิ้วโป้กับนิ้วโป้มาชนกันน่ะประมาณแบบนั้น นะแล้วเขาก็ จับขาแล้วเนี่ยเอียงไปนิดนึงบอกว่าจะสแกนสะโพกข้างนึง พอเขาสแกนไปเรื่อยๆเรื่อยๆสักพักหนึ่งเขาก็จะบิดมาอีกข้างแล้วเขาก็บอกว่าตอนนี้ก็จะสแกนอีกข้างหนึ่งนะสะโพกอีกข้างหนึ่ง หลังจากนั้นเขาก็จะเอาไอ้ตัวกล่องสามเหลี่ยมเนี่ยที่คล้ายๆทรงพีระมิดเนี่ยออก นะคะออกไปแล้วเขาก็บอกว่า เอ่อ เขาจะเอากล่อง สี่เหลี่ยมขึ้นมาตั้งแทน เอากล่องสี่เหลี่ยมขึ้นมาตั้งแล้วก็ ให้เราเนี่ยเอาขาขึ้นไปพาดบนกล่องสี่เหลี่ยมคล้ายๆกับท่าที่ยายหนูนอนปกติบนเอ่อที่นอนที่พื้นแล้วก็เอาขาขึ้นไปวางบนโซฟาประมาณแบบนั้น เอ่อลักษณะแบบนั้นแล้วเขาก็ถ่าย นะก็สแกนน่าจะสแกนช่วงขาเอ่อขาล่างนะ เอ่อขาล่างใต้หัวเข่าอ่ะอืมทีแรกก็สแกนขาช่วงบนสะโพกอะไรอย่างนี้ แล้วพอเราเสร็จจากที่ เอ่อสแกนจากไอ้กล่องสี่เหลี่ยมอันนี้เขายกกล่องสี่เหลี่ยมออกเขาก็ให้เรานอนท่าตรงธรรมดา แล้วทีเนี้ยเตียงมันก็จะเลื่อนไปเลื่อนมาเขาก็สแกนอะไรของเขาก็ไม่รู้ละเขาบอกที่สแกนนี่ก็คือสแกนช่วงล่างทั้งหมด สัญญาณไม่ดี เขาสแกนช่วงล่างนะคะไม่ไม่ได้สแกนช่วงบนเลยนะ การหา หามวลกระดูกนี่คือเฉพาะแค่หน้าเฉพาะแค่สะโพกขานะ ก็แป๊บเดียวนะไปรอยายหนูไปก่อน ก็คือมีนัดบ่ายโมงสิบนาทีนะก็ ตื่น สัญญาณ วิ่งเส้นนี้ไม่ได้นะ <laughs> ก็มีนัดบ่ายโมงสิบนาทียายหนูไปก่อน ไปที่เอ่อ คือตื่นเที่ยง สัญญาณหาย ตื่นเที่ยงแล้วก็กว่าจะอาบน้ำแต่งตัวนะแล้วก็ออกไป ก็ใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงไปถึงที่นู่นก็เที่ยงครึ่งเที่ยงครึ่งเที่ยงสี่สิบประมาณนั้น นะคะแล้วก็เข้าไปเช็คอินเขาก็เลยบอกว่า you มา early นะ ก็เอ่อต้องรอหน่อยก็เลยว่าเออไม่เป็นไรหรอก you มา early ต้องรอหน่อยแล้วก็อ่าโอเคนะก็นัดของเราก็คือบ่ายสิบเอ่อ ก็คือ คือบ่ายโมงสิบนาที เราก็นั่งรอนะ นั่งรอไป เขาก็เรียกเราอยู่ที่ประมาณ เอ่อ บ่ายโมงยี่สิบได้นะ ประมาณบ่ายโมงยี่สิบที่เรียกเรา ก็จะมีคนอื่นมา อย่างต่อเนื่องนะก็บ่ายโมงนัดบ่ายโมงบ่ายโมง แต่มันจะเป็นสถานที่เดียวกันกับ เฮ้อ มันจะเป็นสถานที่เดียวกันกับที่ไปตรวจแมมโมแกรม ไปตรวจมะเร็งเต้านมนะ เป็นที่เดียวกันเนอะก็เลยเหมือนมันไม่ค่อยใหญ่อะแต่ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแต่มีผู้หญิงมานะที่มาตรวจก็ เขาก็เรียกมาฉันมาเช็คอินตรวจแมมโมแกรมฉันมาเช็คอินตรวจกระดูกอะไรอย่างเงี้ยนะก็จะมีอยู่แค่สองอย่างเท่านั้น นะคะ ก็ตรวจเสร็จเรียบร้อยแล้วก็กลับบ้าน ตายสัญญาณเป็นอีกแล้ว สัญญาณไม่ดีเดี๋ยวจะต้องถ้าเพื่อนๆที่มาดูไลฟ์สดของYainooWanนี้ไม่ทันหรือว่าดูแล้วมันเกิดเห็น ติดติดขัดแบบนี้ก็ไม่ต้องดูก็ได้นะ ไม่ต้องดูก็ได้นะเดี๋ยวเอาสักประมาณบ่ายๆเนาะบ่ายๆที่เมืองไทยเนี่ย เอ่อยายหนูจะ ยายหนูจะ โหลดจากกล้องหน้ารถนะคะ โหลดจากกล้องหน้ารถก็จะได้ภาพที่คมชัดหน่อยนึงนะคะแล้วก็ต่อเนื่องนะอันนี้สัญญาณไม่ดีนะ ก็ไม่ต้องกังวลนะเพื่อนๆแล้วก็ไม่ต้องเกรงใจนะคะว่าจะต้องมานั่งดูยายหนูกับไอ้สัญญาณหมุนติ้วๆแบบนี้นะ เปิด early เกิน เอ้ยเอ้ยเอ้ย ให้เราไปก่อน ก็คือเป็นกฎจราจรนะคะถ้าสมมุติว่าเราจอดพร้อมกันเนี่ยทางฝั่งเขาต้องให้ทางแถบขวามือไปก่อนคือขวามือของเขาก็คือเรานี่แหละ ก็จะให้ไปก่อนคนที่จะเลี้ยวขวานั่นคือกฎจราจรของที่นี่ สิบล้อมาให้เขาไปก่อน ห่วยห่วยห่วย สัญญาณแย่มากๆ ก็เดี๋ยวเพื่อนๆรอดู YainooAK อัปโหลดนะ อัปโหลดเป็นคลิปนะคะ จากเอ่อ จาก กล้อง Dash Cam นะคะ เพราะว่าขึ้นไลฟ์นี่รู้สึกว่าไอ สัญญาณของ cellular เนี่ยมันไม่เสถียร ไม่ดีนะคะ ก็ผล ข้อดีของการไปตรวจมาเนี่ยทำให้เรารู้นะว่าเราเป็นกระดูกพรุน นะสมมุติว่านะถ้าเราเป็นกระดูกพรุนเนี่ย เราก็จะต้องกินยาสม่ำเสมอจากหมอเนาะแล้วก็ระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องเอ่อการหกล้มเอ๊ะจริงๆหกล้มเนี่ยมันระมัดระวังได้ไหม ก็ระมัดระวังได้เช่นการก้าวเดินเนาะตกหลุมตกร่องการก้าวขึ้นบันไดหลีกเลี่ยงการขึ้นบันไดหลีกเลี่ยงอะไรที่มันเสี่ยง ต่อการหกล้มหกลุกอะไรแบบนี้นะ หลีกเลี่ยงการกระโดดโลดเต้น นะเพราะว่าอายุเยอะแล้วเนาะอะไรๆมันก็ไม่ดี เอ่อเราจะมาหวังแต่ว่าจะให้หมอพยาบาลเข้ามาแนะนำเราเนี่ยไม่ได้นะเพราะว่าเดี๋ยวนี้ สื่อโซเชียลมันก็ ทันสมัยเนาะ แล้วก็มีบทความต่างๆมี เว็บไซต์ของโรงพยาบาลนะคะให้ข้อมูลเกี่ยวกับ การดูแลสุขภาพ ผู้สูงวัยนะคะเราไม่ต้องให้ลูกหลานเราเนี่ย มาอ่านบทความพวกนี้แล้วมาดูแล ดูแลเรานะแต่เราเนี่ยสมควรที่จะอ่านบทความพวกนี้แล้วดูแลตัวเองนะคะเพื่อไม่ให้ตกเป็นภาระ แก่ลูกหลานนะเขาก็ต้องทำมาหากินของเขาเนาะเขาต่างคนต่างมีชีวิตรับผิดชอบชีวิตของตัวเอง เราก็อย่าไปสร้างภาระให้กับพวกเขา อันไหนที่มัน เอ่อ หลีกเลี่ยงได้ป้องกันได้นะตั้งแต่ช่วงต้นๆดูแลตัวเองได้เนี่ยก็สมควรที่จะทำ สมควรที่จะทำ มีสัญญาณ รถเยอะด้วยนะสัญญาณก็ไม่ดี ถ้ารถเยอะนี่ยายหนูจะ จะจะหยุดพูด <laughs> พูดไม่ค่อยได้ ต้องระวังในการขับขี่สัก ระยะหนึ่ง เพื่อนๆติดตามนะเดี๋ยวยายหนูเอ่อ อาจจะต้องลบลบไลฟ์ตัวนี้ออกนะคะเพื่อนๆหลังจากที่ยายหนูโหลดโหลดคลิปเสร็จแล้วนะเป็นตัวเดียวกันนะคะ ขณะนี้ยายหนูไลฟ์ทางมือถือนะคะแต่ว่ามันจะมีกล้อง Dash Cam อยู่ นะตอนนี้YainooAK ไลฟ์สดอยู่นะ แล้วมันจะมีกล้องหน้ารถติดตั้งหน้ารถเนี่ยสามารถที่จะอัดคลิปตลอดระยะทาง นะคะก็เพื่อนๆก็ไปติดตาม ดูในคลิปนั้นเนาะ ดูไลฟ์ไม่ได้นะมันติดติดขัดขัดก็ไปดูในคลิปเอาเนาะ การที่เรา ดูแลสุขภาพร่างกายของเราเนี่ย โดยการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอเนี่ยมันมันช่วยมันไม่ได้ช่วยแค่ ให้เราเนี่ยมีเรี่ยวมีแรงแข็งแรง นะคะอย่างเดียวมันทำให้กล้ามเนื้อของเราเนี่ยเราไม่เป็นเขาเรียกว่ากล้ามเนื้ออ่อนแรง ก็คือเราจะบริหารกล้ามเนื้อของเรานะเลือดลมก็จะสูบฉีด ไหลเวียนได้ดีได้ดีขึ้นนะดีกว่าคนที่ไม่ได้ออกกำลังกายนะคะ หลายๆคนสาวๆเนี่ยก็จะชอบควบคุมอาหารอย่างเดียวนะ ก็คือ กลัวอ้วนก็จะใช้วิธีแค่ควบคุม ควบคุมปริมาณของอาหารแต่ไม่ต้องออกกำลังกายเน้นที่ ตัวเลขนะตัวเลขบนตาชั่งนะฉันต้องการเอาตัวเลขบนตาชั่งนี่ตัวเลขจะต้องให้อยู่ในมาตรฐานนะคะน้ำหนักเท่านั้นเท่านี้แต่ลืมดูแลเรื่องเอ่อกล้ามเนื้อกับมวลกระดูกนะคะ ต้องต้องใส่ใจตรงนี้ด้วยนะคะใครๆที่เอ่อควบคุมน้ำหนักนะอยากจะมีเอ่อรูปร่างอรชรอ่อนแอน เอ่ออย่างเดียวไม่ได้นะคะเพื่อนๆหุ่นดีอย่างเดียวไม่ได้นะคะกล้ามเนื้อเนี่ยต้องบริหารกล้ามเนื้อออกกำลังกายนะคะ เอ่อให้กล้ามเนื้อมันยืดหยุ่น ให้กล้ามเนื้อมันเขาเรียกอะจะพูดว่าอะไรล่ะกับบริหารกล้ามเนื้อให้มันกล้ามเนื้อมันได้ออกกำลังกายอะนะแล้วมันก็จะแข็งแรงขึ้นนะคะแล้วก็มวลกระดูกของเราก็จะแข็งแรงด้วยนะคะเลือดลมเอ่อสูบฉีดดีนะคะไม่มีไขมันตกค้างอยู่ในกระแสเลือดไม่มีน้ำตาลตกค้างนะคะเพราะว่าเราได้ใช้มันในการออกกำลังกาย นะทำออกกำลังกายไม่ต้องให้เหนื่อยมากนะคะแค่พอพูดคุยกันรู้เรื่องหรือว่า สามารถที่จะร้องเพลงได้นะคะอย่างต่อเนื่องไม่ไม่ขาดขาดหายหายถ้าร้องเพลงไม่ได้หรือว่า พูดเล่าเอ่อเหมือนประมาณเหมือนกับเด็กที่วิ่งหนีอะไรมานะแล้วก็มาฟ้องกับแม่ นะหืดก็หืดก็หอบมาพูดแบบละล่ำละลักอะไรแบบนั้นไอ้อย่างนั้นเหนื่อยเกินไปนะคะก็ถือว่าเหนื่อยเกินไปเราสามารถที่จะออกกำลังกายแบบนั้นได้เขาเรียกว่าอ่า high intensity interval training นะคะก็คือเป็นการออกกำลังกายแบบขั้น on off ก็หมายถึง หนึ่งนาที ออกแบบนั้นแล้วก็อีกหนึ่งนาทีก็สโลลงมามาเดินอะไรอย่างเงี้ย สลับขึ้นสลับลงมันก็จะช่วย ประหยัดเวลาหรือว่าอะไรไปได้อีก อีกทางหนึ่งวันนี้รถเยอะอีกแล้ว เวลาเจอรถพ่วงแบบเนี้ยโอ้โหต้อง ต้องระวังดีๆเลยนะไอ้พวกรถพ่วงเนี่ย สุกแล้วนะคะเพื่อนๆไม่ดิบนะวันนี้ วันนี้สุกแล้ว รถคันแดงออกเราจอดได้นะ